ปฏิจจสมุปบาท จิตหรือผู้รู้ ปัจจยา อวิชชา อวิชชาปัจจยาสังขารา สังขารา ปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณังปัจจยานามรูป นามรูปปัจจยาสลายตนะ สลายตนะ ปัจจยาผัสสะ ผัสสะปัจจยาตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปทาน อุปทานปัจจยาภพ ภพปัจจยาชาติ จิต คือผู้รู้ เป็นพ่อแม่ของอวิชชา ถ้าไม่มีจิต อวิชชาจะไปเกิดที่ไหนกับใคร อวิชชาก็ต้องไปเกิดกับผู้รู้ จึงทำให้ผู้รู้เกิดความไม่รู้ ขึ้นมา เกิดความหลง ในการรับรู้นั้น จิตที่มีอวิชชา จึงได้หลงมาเกิด สร้างสังขารขึ้นมา แล้วยึดมั่นถือมั่นในสังขารนั้นว่าเป็นเรา เป็นตัวเรา เป็นของของเรา สังขาร ก็มีวิญญาณเข้ามาครองสิง มีจิตเข้ามาปฏิสนธิรวมกับวิญญาณ ด้วย อาจเรียกว่าจิตวิญญาณก็ได้ วิญญาณคือการรับรู้ จะสร้างการรับรู้ออกมาเป็นสองส่วนคือ การรับรู้ทั้งรูปและนาม หรือนามรูป นามรูปสร้างสลายตนะขึ้นมาเพื่อการรับรู้ แบ่งออกเป็นสองส่วนคือ อายตนะภายใน ได้แก่ตาหู จมูก ลิ้น กาย ใจ และอายตนะภายนอก ได้แก่รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ก็คือความร้อนอ่อนแข็ง และธรรมารมณ์ นามธรรมรับรู้ได้ด้วยใจ รูปธรรม รับรู้ได้ด้วยตาหู จมูก ลิ้น กาย สลายตนะทำให้เกิด การผัสสะกันระหว่างอายตนะภายใน กับอายตนะภายนอก เช่นตาผัสสะรูป หูผัสสะเสียง จมูกผัสสะกลิ่น ลิ้นผัสสะรส ผิวกายผัสสะโผฏฐัพพะ ใจผัสสะธรรมารมณ์ เมื่อมีผัสสะย่อมเกิดเวทนาขึ้น เวทนาก็คืออารมณ์ ซึ่งเป็นอารมณ์สุข อารมณ์ทุกข์ อารมณ์ไม่สุขไม่ทุกข์ เป็นสัญญาอารมณ์คือความจำในอารมณ์ หรือคล้ายๆกับจิตใต้สำนึก เป็นอาการของผู้รู้คือจิตที่เรียกว่าเจตสิก เช่นเมื่อผู้รู้ทางตา ผัสสะรูป เช่นรูป ตุ๊กแก ก็จะเกิดเวทนาขึ้น เป็นสุขบ้าง เป็นทุกข์ เป็นไม่สุขไม่ทุกข์ หรือเฉยๆ เพราะผู้รู้หรือจิตมีอาการแห่งการรับรู้หรือเจตสิกขึ้น จากจิตใต้สำนึกหรือสัญญาเก่า ที่เคยกลัวตุ๊กแกก็จะเกิดขึ้น เกิดอารมณ์เวทนาทุกข์ขึ้น อวิชชาที่มีอยู่ในจิตก็หลงเวทนา ที่เกิดขึ้นทำให้เกิดชอบใจไม่ชอบใจ เกิดตัณหาสามขึ้น ซึ่งตัณหาสามก็มีกามตัณหาคือความโลภ หรือความอยากเสพกามทางตาทางหูทางจมูก ทางลิ้นทางกายและทางใจ ภวตัณหาคือความหลง หลงอยากได้อยากมีอยากเป็น วิทวิภวตัณหาก็คือความไม่อยาก คือไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วยไม่อยากทุกข์ไม่อยากจน ไม่อยากให้คนนินทา เมื่อจิตคิดปรุงแต่งเกิดกิเลสตัณหาขึ้นเกิดยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทาน เก็บสะสมไว้ในจิต เมื่อมีอุปทานก็จะเก็บไว้ในจิตเป็นภพภพ เมื่อมีภพ คือตัวที่จะนำไปเกิดเป็นชาติใหม่ต่อไป เป็นสังขารหรือขันธ์ห้า หรือร่างกาย แตกสลายตายไป ภพนี้คือตัวจิตที่มีอวิชชาเก็บสะสมกุศลและอกุศล ตัณหาและอวิชชาเอาไว้ เมื่อจิตมีอวิชชาจึงหลงไปเกิดในสังขาร ในวัฏวนอีกต่อไป วนรอบอยู่เช่นนี้ไปเรื่อยๆหลายกับหลายกัน ผู้มีปัญญาให้ตัดวงจรแห่งการเกิดนี้เสีย อาจจะไปตัด ตั้งสติและปัญญารอดูการผัสสะ การรับรู้ของจิตผู้รู้หรือผัสสะ ผู้ถูกรู้ ผู้รู้อยู่ที่หนึ่ง ผู้ถูก รู้ก็อยู่อีกที่หนึ่ง เป็นส่วนของใครของมัน เมื่อผู้รู้ผัสสะจะเกิดอาการหรือเจตสิกเกิดขึ้น เช่นผู้รู้คือจิตผัสสะผู้ถูกรู้คือตุ๊กแก จะเกิดเจตสิกหรืออาการของจิตใต้สำนึกขึ้นมา หรือเป็นสัญญาความจำเก่าคือความจำกลัวตุ๊กแกขึ้นมา ซึ่งความจำนี้ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลสอย่าหลงในอาการเหล่านี้ มันจะทำให้เชื่อมโยงผู้รู้กับผู้ถูกรู้ เข้ามาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จะทำให้เกิดความ กลัว ตุ๊กแกเกิดขึ้น ผู้รู้หรือจิตก็อยู่ที่หนึ่งผู้ถูกรู้ คือตุ๊กแกก็อยู่อีกที่หนึ่ง ต่างอันต่างจริงไม่เกี่ยวกันเลย ไม่อยู่ใกล้กันเลยถ้าไม่ปรุงแต่งเจตสิกหรืออาการของจิตทั้งสอง สิ่งก็ไม่มีกิเลสตัณหา หรือความหลงซึ่งกันและกันเลย ต่างอันต่างเป็นสัจธรรมล้วนๆ ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเองเลยเป็นอนัตตา จะจับ ก็ไม่มีอาการ ของเจตสิกหรือความกลัวเกิดขึ้นเพราะต่างอันต่างจริง จิตก็ไม่หลงปรุงแต่ง จึงเป็นอนัตตา คือไม่รู้ความหมายใดๆตุ๊กแกก็ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเองเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นให้พวกเราได้สังเกตให้ดี ถ้า ตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจ ผัสสะสิ่งใด ต่างอันต่างจริงมันอยู่คนละแห่ง เมื่อผัสสะแล้วก็มีการรับรู้ รับรู้ขึ้นที่จิตที่ใจ นี่อยู่กลางหน้าอกเรานี่ ส่วนผู้ถูกรับรู้ก็อยู่นู่นข้างนอก ไม่มายุ่งเกี่ยวกันเลย นะเมื่อผู้ถูกรับรู้ ก็หายไปดับไปจิตก็จะผู้รู้ก็จะดับไป นะอยู่คนละที่คนละแห่ง ต่างอันก็ต่างอยู่ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกัน ถ้าไม่มี การ หลงอาการของการรับรู้ แล้วมาคิดปรุงแต่ง เชื่อมโยงหากัน ถ้าเชื่อมโยงหากันแล้วก็จะเกิดกิเลสตัณหาขึ้น นะเพราะฉะนั้นให้ตั้งสติให้ดี ผู้รู้ ก็อยู่เฉพาะนิ่งๆอยู่เฉพาะผู้รู้ ผู้ถูกรู้ก็อยู่เฉพาะผู้ถูกรู้ ต่างอันต่างจริงของใครของมัน ไม่ได้เข้าไปร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันเลย นะ ส่วนผู้รู้ ส่วนตัวเรา มันไม่มี ไม่ได้เข้าไปยุ่งตัวเราไม่มีในเหตุการณ์อันนี้ นะมีแต่ผู้รู้กับผู้ถูกรู้เท่านั้น ส่วนตัวเรา เรารู้เราเห็น เราเป็นนั่นไม่มี นะไม่มีเราไม่มีเขา ในการรับรู้ครั้งนี้มีแต่ผู้รู้กับผู้ถูกรู้ทำงาน อยู่ นะ ขอให้พิจารณาให้เข้าถึงให้ได้ ขออวยพร ยะถาวริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลังภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต อ้าวเอาละเดี๋ยวนี้